สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สวนยายพันธุ์พอเพียงนะคะสิพาเพื่อนๆมารู้จักกับไผ่ตงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุ่งนะคะสิมีลักษณะโดดเด่นกว่าไผ่อื่นๆก็เพราะว่า แม้ว่าในหน้าแล้งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกหน่อได้ค่ะเพื่อนๆ โดยที่เฮาให้ความชุ่มชื้นของเขานะคะ อาจจะใส่อันฟางคุ้มนะคะ หรือว่าเศษหญ้ามาคุ้มแล้วก็รดน้ำเขาค่ะเพื่อนๆเขาก็จะสามารถ ออกหน่อให้เฮาได้ตลอดปี ที่สำคัญก็คือหน่อของเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆ หน่อเดียวนี่ก็กินบ่เบิดค่ะหน่อของเขานี่ก็มีตั้งแต่หน่อน้อยๆเป็นต้นไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ประมาณหน่อประมาณโลนึง ถึง3 โลก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าดินเฮาแล้วก็ไอความ ชุ่มชื้นนะคะ ที่เฮาให้ไปแล้วก็สภาพดินของเฮา ปุ๋ย คอกที่เฮาใส่ไปค่ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็ไผ่กิมซุ่งนะคะ จะบ่มีขนค่ะเพื่อนๆ สังเกตลำต้นค่ะเพื่อนๆ สังเกตลำต้นของไผ่กิมซุ่งค่ะสิบ่มีขนบ่เฮ็ดให้เฮาคายนะคะ เวลาเฮามาจับค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ใบเพิ่นนี่จะหนาๆนะคะนี่ค่ะ ใบเพิ่นจะหนาๆเนาะแล้วก็สีใหญ่ๆมันก็สิเป็นฮ่มให้ได้ค่ะเพื่อนๆจ้ะแล้วไผ่นะคะเฮาเอานำไปใส่ประโยชน์ได้ทุกสัดส่วนบ่ว่าจะเป็นหน่อก็ได้ค่ะเพื่อนๆและเรื่องของใบก็ได้ หรือว่าจะเป็นลำต้นก็ได้จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เลยสิพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักวิธีการขยายพันธุ์ไผ่กิมซุ่งนะคะ โดยใส่ ไอ้ลำต้นของเพิ่นนี่แหละค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เฮาก็สิมาเลือกนะคะ เลือกว่า หนอไอ้ลำต้นที่เฮาจะเอาไปขยายนะคะ กิ่งที่เฮาจะเอาไปปักชำนะคะ ต้องเลือกกิ่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ลำต้นนะคะเขาจะมีลำต้นโตหลักขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆแล้วก็จะแตกกิ่งออกไปนะคะ เพื่อนๆเขาจะเลือกละไอ้กิ่งที่มี หากแบบนี้ค่ะ อันนี้พร้อมสำหรับปลูกแล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็สิเอาตัวนี้แหละค่ะ เอาเลื่อยหรือว่าใส่มีดก็ได้ค่ะ เพื่อนๆมาตัดออกนะคะ แล้วก็เอาไปปักชำการเลือกกิ่งเนาะเขาจะเลือกกิ่งที่บ่อ่อนเกินไปบ่แก่เกินไปนะคะ ปักชำประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ถ้าหากเขาหลายๆแบบเนี่ยค่ะ เขาก็จะไอแตกกิ่งออกมา แตกใบแตกหยังแขนงออกมานะคะเขาก็ไป ปลูกได้เลยค่ะ เพื่อนๆไผ่นี่เป็น ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆปลูกง่ายแล้วก็บ่ต้องการการดูแลหลายค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะ พาไปเอากิ่งตัวนี้นะคะ ไปช่ำใส่ถุงไปดูวิธีการช่ำใส่ถุงค่ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆบัดนี้เฮาสิมาชำนะคะต้นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งนะคะเมื่อกี้ที่อยู่ต้นเนาะเฮาก็ได้ตัดออกมาแล้วจ้าเพื่อนๆการเลือกลำที่จะเอามาชำเนาะให้เน้นที่รากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นปะคะรากเขาจะงอกแบบนี้นะคะเอามาชำแล้วเขาก็จะติดไว้ค่ะเพื่อนๆเลือกลำต้นที่มันตรงๆค่ะเพื่อนๆลำต้นที่มันตรงๆนะคะแล้วก็การเว้นเนาะการความยาวของตัวไผ่ที่เขาจะเอามาชำเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ประมาณไม้บรรทัด กว่าๆนะคะเพื่อนๆจ้ะแล้วเขาก็เอาดินนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดินสังเกตว่าดินอยู่สวนยายพันธุ์เนี่ยค่ะ อันนี้คือดินที่ใส่สำหรับ ไอ้ เพาะต้นไม้ค่ะเพื่อนๆจะเป็นดินปลูกนะคะผสมกับอันปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆแล้วก็ดินบ้านเฮาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่กี้บ่เคยมีไส้เดือนค่ะเพื่อนๆหายากอีหลีพ่อมาเฮ็ดเกษตรแล้วเฮาบ่ใส่สารเคมีจ้ะจะเห็นว่า มีไส้เดือนขึ้นมาหลายค่ะเพื่อนๆซึ่งไส้เดือนตัวนี้นะคะจะมีประโยชน์ในเรื่องของการซอยพรวนดิน ให้ต้นไม้ของเฮาว่าให้ดินมันแน่นแล้วก็ไอ้ขี้ของไส้เดือนนะคะก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เฮานำนะคะเพื่อนๆจ้ะ มาปลูกกันเลยค่ะ ดินใส่ถุงนะคะเพื่อนๆบ่ต้องใส่หลายค่ะเพื่อนๆจ้ะใส่แค่ประมาณ1/3ของอันถุงก้อนจ้ะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่พั่วค่ะเพื่อนๆใส่พั่วเฮ็ดให้มันเป็นหลุมนะคะแล้วก็เอาต้นไม้ใส่ลงไปตั้งให้ตรง นะคะลำไผ่ตั้งให้ตรงนะคะหลังจากนั้นก็เอา ตักดินใส่ให้เต็มค่ะ ตักดินใส่ให้เต็ม จ้ะ ก็เฮ็ดเอามือบีบลงหน่อยก็ได้ให้ ลำต้นเขาแน่นๆนะ ลำต้นแน่นๆนะคะใส่ลงไปอีกจนเต็มค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นจ้ะเฮาก็สิเอาไปตั้งไว้ในโฮม นะคะแล้วก็รดน้ำค่ะรดน้ำมือละเทื่อกับพ่อจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ผ่านไป1 เดือนเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกใบออกมาน้ำมูเนี่ยค่ะเพื่อนๆแตกไอ้แท่งใบออกมาเนาะแท่งนอน้อยๆออกมาค่ะ ค่ะเท่าแท่งใบน้อยๆออกมาแล้วอะค่ะประมาณเดือนนึงเนาะ เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลยเฮ็ดแค่นี้ค่ะง่ายๆสวนยายพันธุ์บ่ได้เฮ็ดอีหยังยากแล้วก็บ่ใส่ ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังอะบ่ใส่วัสดุที่มันสิ้นเปลืองเนาะใส่แค่อุปกรณ์นะคะที่มีอยู่ในบ้านเฮาแล้วก็เน้นปลอดสารนะคะเน้นอินทรีย์นะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะมื้อนี้สวนยายพันธุ์พอเพียงก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ